สวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีกับทุกๆคนเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง Channel ครูยอพยากรณ์เป็นอย่างดีเรื่อยมา ในเดือนกันยายนนี้นะครับ จะมีดาวหลายดวงเลยนะ ที่จะทำการเคลื่อนย้ายราศีเนี่ยหลายดวงมากเลย ไม่ว่าจะเป็น ดาวใหญ่ๆนะครับ อย่างพระเอกของเราเนี่ยคือดาวพระพฤหัส ซึ่งจะย้ายในช่วงปลายเดือน จะมีดาวอาทิตย์นะครับย้ายประมาณวันที่ 17 กันยา ดาวพระศุกร์เนี่ยย้าย 8 กันยานะ ก่อนหน้านั้นก็จะมีดาวพระอังคารนะครับย้ายวันที่ 6 กันยา แล้วก็ทางด้านของดาวพระเกตเนี่ยย้ายวันที่ 3 กันยานะครับ ไล่เรียงกันมาเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้นะ ดาวที่ย้ายเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะมีเป็นดาวใหญ่หน่อยนะทำให้เกิดผลในระยะยาวๆกับ ทุกๆลัคนาราศีเลย แต่ละลัคนาราศีเนี่ยจะได้รับผลอิทธิพลอย่างไรในการย้ายของดวงดาว 5 ดวงนะครับ ในครั้งนี้บ้างก็เดี๋ยวมาติดตามฟังกันภายในคลิปกัน สิ่งใดที่พลาดไปแล้ว พระพุทธเจ้าบอกให้ลืมเสียทุกอย่าง อย่าเฝ้าตามคิดถึงมันให้มุ่งทำแต่ความดี เดี๋ยวก็จะดีเอง หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงครับ มาถึงชาวมีนกันบ้างนะครับ ชาวมีนเนี่ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกผิดมาโดยตลอดเลยนะว่าชอบออกคลิปมาหลังๆ แต่พอเอามีนออกก่อนคนก็จะแชทมาถามนะครับว่า อ้าวลืมลัคนาอื่นแล้วเหรออะไรแบบนี้นะวุ่นกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ขออภัยชาวมีนมาณที่นี้ด้วย ทางด้านของดาวพระเกตเนี่ยนะครับ โคจรเข้ามาแล้วนะครับ โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของภพปุตตะนะของเรือนชะตาชาวลัคนาราศีมีน ชาวมีนเนี่ยนะครับ ถ้าใครเป็นผู้บริหารนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยสามารถที่จะ ใช้บริวารของเราเนี่ยนะครับ ในการที่จะให้เขามาช่วยเหลืองานต่างๆ นานาของชาวมีนได้เป็นอย่างดีเลยนะ ตลอดทั้งเดือนกันยายนเลยนะ และอีกหลายเดือนถัดไปด้วยนะครับ เพราะดาวพระเกตเนี่ยเขาเรียกว่าดาวผู้ช่วยนะ เข้ามาถึงตัวมีนแล้วนะครับ ก็ให้คนใหม่ๆนั้นเข้ามาช่วย คนที่เป็นผู้บริหารนะครับ ถ้าอยากจะคิดรับพนักงานใหม่เนี่ย ก็ถือว่าจะได้พนักงานที่ดีนะครับ เข้ามาช่วยเหลือ เรือนชะตาของชาวมีนนะได้เป็นอย่างดี ในบางครั้งเนี่ยเราคัดเลือกคนมาตั้งนานแล้วไม่ได้สักที พอดาวตัวนี้เข้ามานะ มักจะได้แบบอย่างรวดเร็วเลยนะครับทำให้ว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างนั้นเป็นไปในทางบวก แล้วชาวมีนเองเนี่ยนะครับ มีนชอบบ่นเหลือเกินนะ เหนื่อยเหลือเกิน หนักเหลือเกิน จะเริ่มต้นได้เมื่อไหร่ จะตั้งตัวได้เมื่อไหร่นะครับ ดาวในลักษณะแบบนี้พอโคจรเข้ามาแล้วเนี่ย ก็ถือว่านะ เดือนกันยายนเป็นเดือนที่ชาวมีนนั้นสามารถที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่อย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นด้วยความพยายามเหมือนเดิมมาแหละนะ เพราะมีนเนี่ย มาเกิดในลัคนาที่เขาเรียกว่าพยายามแล้วประสบความสำเร็จสู้แล้วประสบความสำเร็จเหนื่อยแล้วประสบความสำเร็จ แล้วประสบความสำเร็จนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับประสบความสำเร็จอย่างมากด้วยนะเขาเรียกว่าเหนื่อยมากมันก็ต้องได้ ผลตอบแทนมากมาเป็นกำไรมาเป็นพิเศษนะอารมณ์เป็นไปในลักษณะแบบนี้นั่นเองทางด้านของดาวพระเสาร์นะครับยังคงโคจรนะอยู่หลังนะครับชาวลัคนาราศีมีนส่งผลกระทบมาให้กับชาวมีนแต่อย่าลืมว่าเสาร์นั้นนะครับเป็นเจ้าเรือนของภพลาภะนะทำให้ชาวมีนนั้นนะครับมีโอกาสเลยนะมีความโชคดีที่เหมือน ได้รับงานอ่ะ อยู่ดีก็ได้รับงานเข้ามานะครับได้รับงานยังไงล่ะงานหนักๆโอ้น่ารักไหมล่ะชาวมีนชอบได้รับงานหนักๆเข้ามานะครับในเดือนชะตาชีวิตแต่เป็นใน ลัคนาราศีที่สามารถทำได้ไงถ้าลัคนาคนอื่นเขาก็สู้แบบเราไม่ได้เหนื่อยเท่าเราไม่ได้นะเพราะฉะนั้นพองานหนักๆเข้ามามีนยิ้มรับไว้เถิดนะว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะเป็นสิ่งที่ดีทำให้ เป็นสิ่งที่คู่ควรกับเรานะครับและมันจะประสบความสำเร็จได้ดีนั่นเองนะครับหลายๆคนบอกว่าเอ้ยฉัน อยากจะสมัครงานนะได้ไหมก็อย่างที่บอกนะครับดาวของการแข่งขันเนี่ยนะมันมีเข้ามาแล้วในเดือนกันยายนแถม ทางด้านของดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยดาวปัญหาใช่ไหมของเรือนชะตาเนี่ยกำลังจะโคจรมาเล็งลัคนานะปัญหามาก็แสดงว่ามีงานไงนะครับนั่นหมายความว่าเดือนกันยายนนะครับเป็นเดือนที่ชาวมีนนั้นสามารถโปรยเอกสารสมัครงานออกไปเลยนะครับแล้วก็จะเป็นเหตุดีนะที่ทำให้ได้ งานทำได้งานหนักๆงานเหนื่อยๆนี่แหละนะครับเข้ามานะครับได้เป็นอย่างดีเลยนะโดยสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่ต้นเดือนถึงแม้ผลมันจะไปเห็นช่วงอื่นนะแต่ว่า ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยเขาเรียกว่าสามารถลุยได้สู้ได้นะอุปสรรคปัญหาต่างๆมันก็จะน้อยหน่อย พอเข้าไปสู่ในช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวพระพฤหัสนะครับเจ้าเรือนของมีนไปยืนอยู่ในภพลาภะแล้วไงไปยืนอยู่ในภพในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความเจริญแต่เจริญแบบที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ฝ่าฟันและแข่งขันกันนะอารมณ์ในลักษณะแบบนี้มากหน่อยแถม พระพฤหัสเนี่ยนะครับ นำพาในเรื่องว่าถ้ามีนจะสมัครงานจะสู้งานจะลุยงานเนี่ยนะ ใจเย็นๆทำแบบว่าเหมือนทำงานประจำที่เดิมอยู่ไปก่อนแล้วก็สมัครเพิ่มเติมซ้อนเข้ามานะอย่าเพิ่งแบบ ประกาศตัวอย่างโดดเด่นออกไปนะครับในเดือนนี้เดี๋ยวจะปิ๋วเลยนะแต่ถ้าทำแบบว่า ทำงานเดิมอยู่นะอยากจะได้ที่ใหม่ก็แยบไปสู้ไปลุยไปแบบนี้ไงส่งเอกสารไปจะเป็นเหตุที่ดีกว่านะครับทำให้ว่า ดาวเนี่ยเกื้อหนุนนะสมัครงานแล้วจะสำเร็จได้งานใหม่ๆนะเข้ามาทำได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าถ้าฉันทำงานอยู่ที่เดิมฉันไม่ได้อยากจะสมัครงานใหม่ ฉันก็อยากทำงานฉันที่เดิมนั่นแหละ ก็ถือว่าจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับเพิ่มเติมไงเป็นงานพิเศษเข้ามานะให้กับชาวมีนนั้นได้พิสูจน์ศักยภาพอีกครั้งหนึ่งนะแล้วมีนเนี่ยนะครับก็จะสามารถสร้างธุรกิจนะครับเหมือนทำงานประจำอยู่นะไปทำธุรกิจที่เสริมเติมเข้ามาในชีวิตด้วยเห็นดาวพระเกตเนี่ยนะครับดาวมฤตยูนะดาวพุธดาวศุกร์นะครับยังคงโคจรมาให้คุณประโยชน์ดีๆนะเราแปลไปในทางด้านให้คุณนะ นั่นเรียกว่าสามารถทำธุรกิจที่ ใช้โซเชียลนะครับเข้ามาเป็นองค์ประกอบเกื้อหนุนนะทำให้เจริญรุ่งเรืองได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อภาวะความหนักของงานมันเข้ามา เราก็ควรที่จะมีงานพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาด้วยในเดือนกันยายนนี้แต่เป็นงานพิเศษที่ พยายามถนอมทรัพย์หน่อยนะอย่าไปลงทุนเยอะอย่าเพิ่งไปทุ่มเยอะมากมายจนเกินไปนะครับเพราะทางด้านของดาวมฤตยูเนี่ยยังคงโคจรอยู่ในเรื่องของการเงินของเรือนชะตาอยู่ นะแสดงว่าการเงินต่างๆเนี่ยนะครับยังคงมีสภาพแกว่งอยู่แต่ว่ามฤตยูมันเป็นดาวดวงใหญ่ไงเวลาให้ทรัพย์ก็จะให้ทรัพย์หนักมากด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าลงทุนไปนะในระดับหนึ่งนะครับเอาเท่าที่ไหวนะก็จะสามารถ ทำให้ได้กำไรนั้นกลับเข้ามาเพราะว่ามันพ้นช่วงของมีนที่จะสูญเสียเงินแบบ ไร้ประโยชน์แล้วอะนะครับมันเป็นการสูญเสียเงินในเรื่องของการลงทุนเสริมเติม ความมั่งคั่งนะครับให้กับชาวมีนได้นะเพราะนั้นเนี่ยถือว่าดาวเป็นองค์ประกอบดีนะในช่วงจังหวะนี้อย่าเพิ่งกลัวกันไปซะทั้งหมดแล้วก็ค่อยๆทำเอาที่เราคำนวณแล้วว่านะมันไหวที่จะเราสู้ได้ต่อไปนั่นเองนะครับสภาพคล่องทางการเงินเนี่ยนะครับเดือนนี้นะเดี๋ยวจะค่อยๆฟื้นขึ้นนะค่อยๆดีขึ้นนะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเป็นไปในลักษณะแบบนี้เลยใครทำการค้าก็จะได้กำไรกลับเข้ามาใครอยากได้ลูกค้าดีๆก็เดี๋ยวจะได้ลูกค้าดีๆเข้ามาด้วยนะหลายๆอย่างมันเริ่มโคจรมาเป็นไปในแง่บวกนะครับให้กับชาวมีนนะดังนั้นเนี่ย ก็ถือว่าจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาทีนี้พอเราไปเริ่มทำธุรกิจไปดูธุรกิจบางคน มีเนี่ยทำกับหุ้นส่วนอย่างนี้ไงทำกับคู่ครองทำกับคนรักแบบนี้ก็ได้ถามว่าดีไหมดีแต่ต้อง บริหารการจัดการกันให้ดีๆหน่อยทุกเรื่องเลยนะไม่ใช่แค่เรื่องการเงินเพราะว่าจะมีเหตุของความขัดแย้งมากระตุ้นเข้ามาแล้วนะครับมากระตุ้นเข้ามาช่วงไหน เข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนแหละนะครับเข้ามาต้นเดือนเรื่องของวาจาก่อนในส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวอาทิตย์ตามเข้ามาเดี๋ยวจะมีปัญหาขัดแย้งเข้ามาเกิดขึ้นได้อีกนะครับเป็นส่วนที่2เพราะฉะนั้นมีนเองนะมีนเองเนี่ยจะต้องระมัดระวังอารมณ์นะให้ดีๆด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพอมันเป็นแผลเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นแผลแบบยาวหน่อยนะอันนี้ถ้าเราให้อภัยกันได้คุยกันดีๆได้หลายๆอย่างก็จะดีเกิดขึ้นมานั่นเองโดยเฉพาะว่าถ้าไปคุยกับเพื่อนนะตอนนี้ระมัดระวังปัญหาเกิดขึ้นให้มากเป็นพิเศษที่สุดนะครับ ในเรื่องของ ดาวมาในลักษณะแบบนี้นะครับการขับรถการเดินทาง ไปไหนมาไหนนะในเดือนกันยายน ขับให้ช้าหน่อยแล้วกันนะครับเพราะบางทีถ้ามันมีอารมณ์เผลอหรือว่าขับเร็วจนเกินไปเนี่ย บางครั้งนะมันจะมีเหตุไม่สู้ดีกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาได้นะครับแต่ถ้าเราระมัดระวังเนี่ยอย่างไรเสียเนี่ยนะครับก็มองว่า มันผ่านพ้นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตั้งสติให้มากนะครับทำบุญไว้นะในเรื่องบุญกุศลที่จะเสริมดวงนะเสริมดวงทำให้ได้ทั้งคู่นะทำให้ได้ทั้ง สิ่งที่ต้องการนะอย่างบางคนเสียเงินซื้อบ้านซื้อรถนะแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะนั้นบุญกุศลที่จะทำก็คือการสวดมนต์ภาวนาเนี่ยแหละบทของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยสวดมาทุกบทเนี่ยไม่มีคำด่าเลยนะ มีแต่คำสรรเสริญมีแต่คำพูดดีมีแต่คำสอนให้เป็นไปในทางดีเพราะนั้นการพูดมนต์ดีๆเนี่ยนะครับ เหมือนเป็นสิ่งดีๆออกจากปากเราก็เป็นการอวยพรให้กับตัวเราเองด้วยนะแถมยังเป็นการที่เวลาสวดไปมันจะมีสมาธิเกิดขึ้นก็จะเป็นสมาธิเสริมบุญเสริมตัวนะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันง่ายขึ้นนะไม่ว่าจะการงานไม่ว่าจะ ได้บ้านได้รถหรือว่าอะไรต่างๆนานาแบบนี้นะมันจะง่ายขึ้นนะครับถ้า คนโสดนะคนโสดก็สวดเถอะ เดี๋ยวก็จะเป็นบุญเป็นกุศลนำพาคนดีๆเข้ามานะในเรือนชะตาชีวิตของชาวมีนได้นั่นเองนะครับพอพูดถึงคนโสดแล้วก็พูดถึงเรื่อยไปในเรื่องของความรักเลยนะในเรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงต้นเดือนนะยังคงมีเกณฑ์ที่จะเหมือนถ้าใครทะเลาะกันกับคู่ครองคนรัก ห่างกันไปนะเพราะภาวะความตึงเครียดอะไรต่างๆเนี่ยก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะกลับมาพูดจากันมาของง้อคืนดีแล้วจะได้ความรักดีๆนั้นกลับเข้ามาให้สุขสมหวังนะครับให้กับชาวมีนนะถึงแม้เราจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าได้ความรักดีๆนั้นกลับเข้ามานะครับอันนี้คือในเรื่องของคน ที่จะง้อนะที่จะง้อ แต่พอ เราเนี่ยได้รับภาวะหนักๆนะหลายๆเรื่องเข้ามา คู่ของเขาคนชาวมีนนะเราต้องฟังไว้ด้วยนะต้องให้คู่เราฟังด้วยนะว่าช่วงนี้ฉันเครียดนะฉันเครียดเยอะมากนะเพราะฉะนั้น ความรักความสัมพันธ์เนี่ยบางครั้งมันจะต้องมี ระยะห่างนิดหนึ่งนะเหมือนมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างนิดหนึ่งนะครับ เวลาเราเครียดมาเราก็อย่าไประบายใส่เขานะเพราะดาวของความขัดแย้งเนี่ยมันกำลังจะโคจรเข้ามานะครับโคจรเข้ามาในช่วงไหนกลางกลางเดือนไปนะครับพอเข้ามาสู่กลางกลางเดือนไปเนี่ย ก็ระมัดระวังนะคนที่มีครอบครัวแล้วหรือคู่เป็นคู่กันอยู่แล้วเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย นะเดี๋ยวจะมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งพาเลิกลากันได้นะแล้วมันเลิกจริงด้วยนะครั้งนี้นะจะบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้มันเกิดถึงขั้นนั้นนะบางคนบอกโอ้ยฉันเลิกมา หลายรอบแล้วไม่เห็นไปสักทีเลยนะเลิกกันเป็นแบบ กิจวัตรอะนะครับ เดือนนี้เนี่ยนะระมัดระวังหน่อยนะเดี๋ยวจะง้อยากเมื่อกี้บอกง้อคือดีอันนั้นคือ คนที่มันเขาเรียกอะไรเลิกกันไปก่อนนะหรือว่าทะเลาะกันไปก่อนง้อกลับเข้ามาได้ไงแต่ถ้าแบบอยู่ดีๆอยู่นะ จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักถือว่า 50-50 นะในเดือนนี้ มีทั้งสุขสมหวังจากการง้อกลับมาแล้วก็ ทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีนจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้แต่เรื่องอื่นนะเดี๋ยวก็จะเป็นไปในทางบวกแล้วนะครับให้กับดวงชะตาอย่าลืมสวดมนต์เยอะๆเลยนะเดือนนี้จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสมหวังจริงๆครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามฟังกันมาจนถึงท้ายคลิป ถ้าท่านใด นะครับสนใจผูกชะตาดูดวงเนี่ยก็แอดไลน์ ID กันเข้ามาได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับให้กับทางผมและก็ทางทีมงานด้วย ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีปลอดภัยจากโรคภัยพิบัติต่างๆนานามีแต่ความเจริญมีแต่ความรุ่งเรืองมีแสงสว่างมีทางออกในชีวิตประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดทั้งปี 2564 นี้เลยครับ